รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 รอบการประเมินครั้งที่ 2 ของนางสาวอนงนาถเหลี่ยมฤดี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจันทบุรี ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบที่ถูกต้องครบถ้วน ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูสามารถออกแบบ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และคลิปเสริมความรู้ต่างๆ มาเป็นสื่อในการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการพัฒนาศักยภาพครู ด้านการพัฒนาสื่อทางการศึกษา นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ประชุมบุคลากรชี้แจงผลการนิเทศ และนำผลการนิเทศเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดกิจกรรมต่อไป ศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนละ1เรื่อง และนำผลการวิจัยในชั้นเรียนมาแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ หน้าบริหารทั่วไป มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน พัฒนาระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ และเยี่ยมบ้านนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ศูนย์ให้คำปรึกษากศน.อำเภอเมืองจันทบุรี Learning and My Care System จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการทำบันทึกข้อตกลง MOU การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยร่วมกิจกรรมการดำเนินการบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ MOU โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข อำเภอเมืองจันทบุรี และทำบันทึกข้อตกลง MOU คณะทำงานโครงการดำเนินชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ประจำปี 2566 โดยสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี และผู้นำชุมชนการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชนด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ขั้นผู้ช่วยหัวหน้า ผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ALTC ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รุ่นที่ 946 อบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสำหรับผู้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสอบสวนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่กคศ.กำหนดรุ่นที่ 7 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาจัดประชุมบุคลากรทุกสัปดาห์โดยมีการแลกเปลี่ยน PLC รายงานการสอนปัญหาและร่วมกันให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอนและนำผลไปพัฒนาปรับปรุงจากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องได้นำความรู้ทักษะมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านการพัฒนาสื่อการสอนแบบออนไลน์โดยดำเนินการดังนี้ใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์มาเป็นสื่อในการสอนการฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ICT ค่ายคุณธรรมลูกเสือจิตอาสาอาสายุวกาชาดพัฒนาทักษะอาชีพอบรมความเป็นพลเมืองไทยในระบอบประชาธิปไตย To be number one ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมค่ายวิชาการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติ MNET และการประเมินเทียบระดับการศึกษาและในการจัดกิจกรรมมีการนิเทศติดตามให้คำปรึกษาแนะนำในการพัฒนาการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนมีกระบวนการปฏิบัติที่ดี Best Practice ได้แก่ระบบติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแบบออนไลน์เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนผลการปฏิบัติงานสถานศึกษาสามารถเผยแพร่การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้กับสถานศึกษาอื่นได้โดยมีสถานศึกษาเข้าศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเรื่องการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลรายวิชาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2/2566 2565 และ 1/2566 ของสกร.อำเภอเมืองจันทบุรี ประชุมวางแผน ประชุมบุคลากรเพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC วางแผนการพัฒนาครูในการจัดทำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รายวิชาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2/2565 และ 1/2566 แลกเปลี่ยนแนวคิด ร่วมวิเคราะห์ปัญหา และเสนอแนะแนวทางการพัฒนาการจัดกิจกรรม ลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ ดำเนินการจัดอบรมพัฒนาครูในการจัดทำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รายวิชาในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อพัฒนาครูในการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดทำแผนการสอน และดำเนินการสอนตามแผน โดยใช้สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และคลิปเสริมความรู้ต่างๆ เป็นการฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับผู้เรียน และนำมาแลกเปลี่ยนปัญหาข้อเสนอแนะ การจัดกิจกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ติดตามประเมินผลและตรวจสอบการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โดยรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ติดตามการสอนในห้องเรียน และการสอนโดยใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์ของครู และนำผลมาประชุมแลกเปลี่ยนพัฒนาแนวทางในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงาน ประชุมสรุปผลการประเมิน และตรวจสอบการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในปีภาคเรียนต่อไป ผลการดำเนินงาน ดำเนินการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการพัฒนาสื่อการเรียนรู้แบบมัลติมีเดีย การจัดทำสื่อดิจิทัล สามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และในภาคเรียนที่ 1/2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจันทบุรี มีจำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบภายใน 4 ภาคเรียนจำนวน 84 คน จากผู้ลงทะเบียน 4 ภาคจำนวน 106 คน คิดเป็นร้อยละ 79.24 จากการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาครูด้านสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนกศน.อำเภอเมืองจันทบุรี สามารถเรียนจบตามเกณฑ์ที่กำหนด รางวัล เกียรติบัตร เกียรติยศ และผลงานเด่นของสถานศึกษา ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจันทบุรี รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประเมินคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงาน เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี 2566 กลุ่มสำนักงานสกร.กลุ่มเบญจบูรพา ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจันทบุรี ได้รับรางวัลที่ 2 ประเภทห้องสมุดประชาชนจังหวัดยอดเยี่ยม ประจำปี 2565 ระดับประเทศ จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กศน.ตำบลพลับพลา กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี ได้รับรางวัลที่ 3 ประเภทกศน.ตำบลดีเด่น ประจำปี 2565 ระดับประเทศ จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นายยศวัฒน์ รัตนนิกรเจริญ ได้รับรางวัลที่ 1 ประเภทลูกจ้างประจำดีเด่น ประจำปี 2565 ระดับประเทศ นางสาววนิดากิจการ ได้รับรางวัลที่ 2 ประเภทครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนดีเด่น ประจำปี 2565 ระดับประเทศ นายปฏิเวชจินดาวงศ์ นักศึกษากศน.ตำบลท่าช้าง สกร.อำเภอเมืองจันทบุรี ได้รับรางวัล คนดีศรีจังหวัดจันทบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประเภทบุคคลที่ประพฤติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู จากจังหวัดจันทบุรี นักศึกษากศน.ตำบลจันทนิมิตร สกร.อำเภอเมืองจันทบุรี ได้รับรางวัลชมเชย ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมระดับประเทศ ประจำปี พ.ศ. 2566 ประเภทนวัตกรรมจากขยะ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว